สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายหน่อยสายลุยมาอีกแล้วจ้า มาพร้อมปลานิลตัวใหญ่ๆ เบ่งบักเป่งเป่งเลย แจ่วปลาแดก แจ่วขั่วใหม่
ขั่วพริกตำแจ่วกินกับนึ่งปลาค่ะ
แซ่บๆ พี่น้อง มามามากินข้าวเช้าเด้อ ปลานิลเป่งๆ ปลานิลใหญ่ๆ นึ่งผักหลายๆ ยุบเบิด นึ่งผักแต่เต็ม ซึ่ง
ผัดนึ่งปลาผักเต็มเลย
ยุบลงแอดแลด กินส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อย่ากินหลาย ลูกเมืองหลวง ทำมาหากินลำบาก ได้ปลานิลใหญ่กับเหลือผัก มาแม่ยาย นี่บอกมา ข้อยจ่งไว้เจ้าอยู่เด้อ นึ่งปลา เพราะอย่างนั้นคือบ้านลูก
ลูกไหว
คิดเนี่ย